สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ใบละพันการ์เด้นวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมไม้ดัดนะคะไม้ดัดเล็กๆตัวนี้มีชื่อว่าชานะคะชาฮกเกี้ยน ใช่ไหมพี่หมี ชาฮกเกี้ยนเนาะชาฮกเกี้ยนค่ะนี่ ถุงเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะนี่สวยๆอย่างนี้เลยแม่ค้าส่งต่อที่ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีเขามีลูกด้วยนะคะเขามีลูกด้วยนี่ลูกสีเขียวๆนะคะพอสุกแล้วจะเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูจะบอกว่าอ่านี่ค่ะลูกลูกเขานี่ค่ะลูกเขานี่ค่ะ นี่ค่ะสีสวยทั้งนั้นเลยนะคะแต่อันนี้มาที่หน้าร้านนะคะลูกค้าถ้าเป็นกระถางใหญ่ๆแบบนี้มาที่หน้าร้านนะคะร้านอยู่ตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนค่ะร้านเออร้านอยู่ตลาดต้นไม้ฟ้าใสค่ะร้านใบเงินนะคะร้านใบเงินร้านพี่หมีนะคะร้านใบเงินค่ะนี่สวยเลยค่ะ มีเยอะเลยค่ะมีเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวพามาชมอ่ะมะสังนะคะ ใช่แล้วก็มะสังนะคะมะสังมะสังมะสังดัดนะคะมะสังดัดค่ะนี่มะสังดัด ค่ะอยู่ในกระถางสามนิ้วนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อยู่ที่กระถางละ สองร้อยส่งฟรีนะคะสองร้อยส่งฟรี นี่ค่ะสองร้อยส่งฟรี พามาชมที่ต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงน้องอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะสี่นิ้ว สี่นิ้วแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ สีสวยแบบนี้เลยนี่ค่ะ แบบนี้อยู่ที่กระถางละอ่า สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี สีสวยแบบนี้เลยค่ะ อ่าแล้วก็มากันที่หูกระจงแคะนะคะหูกระจงแคะหรือว่าแผ่บารมีนะคะแผ่บารมีตัวนี้ส่งต่อให้ที่กระถางละสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะสามร้อยห้าสิบส่งฟรี นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะพาชมไม้ดัดนะคะวันนี้เราพาพาท่านผู้ชมมาชมไม้ดัดนะคะ ไม้ดัดสวยงามนะคะไม้สวยงามไม้มงคลนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยทุกคนค่ะแม้แต่คัสซูราดูดซับหรือคะหรือว่าเบี้ยเศรษฐีก็เป็นไม้ดัดได้นะคะลูกค้านี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะนี่ปะการังค่ะปะการังปะการังก็เป็นไม้ดัดได้นะคะปะการัง สวยเลยค่ะ มะขามค่ะมะขาม ช้อนเงินช้อนทองค่ะ ช้อนเงินช้อนทอง มะขาม เฟื่องฟ้าสาวิตรีค่ะ เฟื่องฟ้าสาวิตรี สีสวยเลยค่ะ ไม้อยู่ที่ตลาดต้นไม้ฟ้าใสนะคะ ตลาดต้นไม้ฟ้าใส ร้านใบเงินนะคะ ร้านใบเงิน นี่ค่ะ เฟื่องฟ้าสาวิตรีนะคะ เฟื่องฟ้าสาวิตรี สนนะคะ สน ลูกค้าท่านใดสนใจอ่าอ่าต้นไหนนะคะ ลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะคะ เผื่อแม่ค้าหาต้นเล็กที่เขายังไม่ดัดให้ได้นะคะ ต้นเล็กที่เขายังไม่ดัดให้นะคะ แล้วก็อ่าลูกค้าสามารถนำไปดัดเองได้ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ เฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า อ่า ที่ ที่ร้านมี มี มีลวดดัดขายด้วยนะคะ ที่ร้านพี่หมีมีลวดดัดขายด้วยนะคะ นี่ค่ะ พาชม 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 หรือลูกค้าสนใจจะรับไป ไปดัดเองนะคะ นี่ค่ะ สนนะคะ สน สีสวยเลย ปีกหางกระรอกนะคะ กระถางละ สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ ปีกหางกระรอกค่ะค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบการไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ